หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสามหก สตางค์นะครับยอดเงินที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet แบบโดยตรงนะครับในวันที่ ห้า กันยายนนะครับตรงนี้ทำเงินฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับใครอยากมีรายได้เข้า Wallet แบบนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้า Wallet แบบฟรีโดยที่ไม่ต้องเสียเงินนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet แล้วก็อัปเดตรายได้ที่ได้รับเงินมาล่าสุดนะครับว่าทางแอปเนี่ยจ่ายเงินปกติหรือเปล่านะครับใครสนใจนะครับค่อยไปดาวน์โหลดแอปมาใช้งานทีหลังได้นะครับขั้นตอนแรกนะครับเราจะต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet กันก่อนแอปนี้ดาวน์โหลดได้แค่มือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store บนมือถือ Android นะทุกคนก็เข้ามาพิมพ์ชื่อตามด้านซ้ายมือได้เลยสำหรับตัวแอปที่ผมใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับผมทำเงินจากแอปนี้เลยนะครับดาวน์โหลดได้ตามชื่อนี้นะครับหรือว่าจะกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยไม่มีค่าดาวน์โหลดไม่มีค่าสมัครนะครับลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์วิธีการสมัครดูตามคลิปด้านล่างตรงคอมเมนต์ได้เลยนะสำหรับวิธีการถอนเงินนะครับสามารถดูตามคลิปวิดีโอด้านล่างได้ผมทำคลิปการถอนไปแล้วนะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นการอัปเดตรายได้ที่ได้รับเงินเข้ามาแล้วก็ประวัติการถอนเงินให้ดูว่าจ่ายล่าสุดเนี่ยวันที่เท่าไหร่นะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเมนูด้านล่างเลยว่าทำอย่างไรมีกี่เมนูแต่ละเมนูเนี่ยคืออะไรนะครับสำหรับคนที่สมัครครั้งแรกเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ดูที่เมนูด้านล่างเลยนะครับมีทั้งหมดห้าเมนูนะครับให้เรากดมาที่เมนูที่สามนะครับคำว่าได้รับเงินนะครับกดเข้ามาแล้วนะครับก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับสำหรับผู้สมัครใหม่นะเลื่อนลงมาตรงหัวข้อเลยนะครับคำว่าผู้ใช้งานใหม่นะครับนี่ครับผู้ใช้งานใหม่ด้านบนตรงนี้เขียนบอกชัดเจนนะน่าจะมองเห็นนะครับต่อไปนะครับให้เรากดมาที่ป้อนรหัสการเชิญตรงนี้รับ สองหมื่น เหรียญทองสำหรับผู้ใช้งานใหม่นะครับส่วนคนเก่าที่ยังไม่ได้ใส่รหัสโค้ดในการรับคะแนนก็สามารถกรอกได้เหมือนกันนะครับใส่รหัสคำเชิญของเพื่อนได้เลยถ้าเรามีรหัสโค้ดของเพื่อนก็เอามากรอกลงในช่องนี้ในการรับคะแนนเพิ่มเติมได้จะใส่ของใครก็ได้ของผมก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ตามความสะดวกความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยอันนี้ไม่ได้บังคับนะครับต่อมานะครับผมจะให้ดูประวัติการถอนเงินเป็นอันดับแรกเพราะว่าผมได้ทำคลิปการถอนเงินไปก่อนหน้านี้นะครับการจ่ายเงินเนี่ยก็ตามที่เขากำหนด หนึ่งถึงเจ็ด วันไม่เกินเจ็ดวันเงินถึงจะเข้านะกดที่เมนูที่สองนะครับแล้วก็กดไปที่การถอนเงินตรงนี้จากนั้นนะครับผมมันก็จะมีคำว่าบันทึกนะครับที่อยู่ด้านบนขวามือตรงนี้เลยการถอนเงินเนี่ยมันถอนได้ทั้งหมดตามนี้เลยนะครับแปดสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ สี่ร้อยแล้วก็แปดร้อยนะซึ่งผมได้ทำการถอนไปที่หนึ่งร้อยหกสิบ บาทถามว่าทำไมไม่ได้หนึ่งร้อยหกสิบ บาทได้มาที่หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาทการถอนเงินเนี่ยมันมีการหักค่าธรรมเนียมในการถอนตามคำอธิบายตรงนี้นะครับมันจะได้ไม่มันไม่ได้เงินเต็มนะมันจะหักค่าธรรมเนียมเราไปนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตรงนี้ก็เป็นยอดที่ผมถอนไปล่าสุดนะครับผมหนึ่ หนึ่งร้อยหกสิบ ในวันที่การถอนเนี่ยถอนไปวันที่ สาม เดือน เก้า ได้รับเงินวันที่ ห้า ก็ สอง วันเงินเข้านะครับก็ถอนไป สอง ครั้งเนาะสำหรับแอปนี้นะครับผมก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับนี่คือบันทึกการถอนเงินล่าสุดนะครับใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูเมนูที่หนึ่งนะครับเป็นการดูข่าวอ่านข่าวเนาะกดเข้ามาคะแนนที่เราจะได้รับจากการอ่านข่าวดูตรงนี้เลยนะครับเราทำการเลื่อนอ่านข่าวนะครับให้มันขึ้นคำว่ากดรับนะพอมันขึ้นแล้วเนี่ยเราค่อยกดรับในส่วนของคะแนนเหรียญทองของเรานะครับผมง่ายๆแค่นี้ในส่วนของการอ่านข่าวนะครับเราไม่ต้องอ่านก็ได้นะเพียงแค่เราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับให้มันได้รับคะแนนแค่นี้เลยนะครับง่ายๆไม่ยากกดรับได้เลยนะนะครับมันจะขึ้นคำว่ากดรับนะกดรับปุ๊บนะครับมันก็จะขึ้นคะแนนแบบนี้ถ้ามีแผ่นเสียงในส่วนของการลุ้นโชคนะครับคุณนะครับแล้วก็กดนะครับท้าทายได้เลยแต่ว่าการกดเนี่ยมันจะเป็นการดูโฆษณาวิดีโอนะครับอันนี้ผมยังไม่กดแล้วกันเนาะเอาแค่นี้พอนะครับหนึ่งร้อยสิบสามกดยืนยันย้อนกลับมาเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นการดูคลิปวิดีโอสำหรับคลิปวิดีโอเนี่ยก็จะเป็นคลิปทั่วไปที่เล่นเหมือนกับ TikTok นะครับเราสามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ได้เหมือนใน TikTok เลยและเรายังสามารถกดอัปโหลดคลิปวิดีโอของเราลงในแอปนี้ได้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอเนี่ยเราจะเอาจากไหนมาลงก็ได้ถ่ายเองก็ได้ดูจาก TikTok ดูจาก YouTube ดูจาก Facebook หรือว่าช่องทางไหนมาลงก็สามารถลงได้เหมือนกันและเราจะมีคะแนนอย่างไรนะครับคือตรงนี้นะครับเหรียญทองแล้วก็กล่องของขวัญนะครับแล้วก็กระเป๋าตรงนี้เราสามารถทำภารกิจในการรับคะแนนได้เลยในส่วนของเมนูที่สามนะครับก็จะมียอดเงินของเรานะครับการถอนเงินการเช็คอินนะครับเราสามารถกดเช็คอินในการรับคะแนนได้แล้วก็ยังมีการทำภารกิจต่างๆตรงหน้านี้นะครับในการรับคะแนนเพิ่มเติมได้เลยถือว่ามีหลายช่องทางในการทำคะแนนนะครับเมนูที่สี่นะครับก็จะเป็นในส่วนของการเชิญชวนหรือว่าการแนะนำเพื่อนทุกคนสามารถทำการแนะนำเพื่อนได้เลยนะครับทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนได้เลยนะครับเมนูที่ห้านะครับก็จะเป็นในส่วนของหน้า Account หรือว่าบัญชีของเรานั่นเองนะครับก็จะเป็นชื่อโปรไฟล์ยอดรายได้รหัสโค้ดแล้วก็คลิปวิดีโอที่เราอัปโหลดลงไปมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับว่ามีผู้ติดตามเท่าไหร่เรากำลังติดตามใครบ้างเหมือนกับในบัญชี TikTok เลยนะทุกคนสรุปให้นะครับแอปนี้ยังจ่ายปกติเหมือนเดิมใครที่ยังเล่นอยู่ก็ยังเล่นแล้วก็ทำเงินได้ส่วนใครที่สนใจอยากจะลองเล่นดูก็พิมพ์ชื่อดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องเล่นเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับขั้นตอนแรกนะครับเราจะต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet กันก่อนแอปนี้ดาวน์โหลดได้แค่มือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store บนมือถือ Android นะทุกคนก็เข้ามาพิมพ์ชื่อตามด้านซ้ายมือได้เลยสำหรับตัวแอปที่ผมใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับผมทำเงินจากแอปนี้เลยนะครับดาวน์โหลดได้ตามชื่อนี้นะครับหรือว่าจะกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยไม่มีค่าดาวน์โหลดไม่มีค่าสมัครนะครับลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์วิธีการสมัครดูตามคลิปด้านล่างตรงคอมเมนต์ได้เลยนะสำหรับวิธีการถอนเงินนะครับสามารถดูตามคลิปวิดีโอด้านล่างได้ผมทำคลิปการถอนไปแล้วนะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นการอัปเดตรายได้ที่ได้รับเงินเข้ามาแล้วก็ประวัติการถอนเงินให้ดูว่าจ่ายล่าสุดเนี่ยวันที่เท่าไหร่นะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเมนูด้านล่างเลยว่าทำอย่างไรมีกี่เมนูแต่ละเมนูเนี่ยคืออะไรนะครับสำหรับคนที่สมัครครั้งแรกเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ดูที่เมนูด้านล่างเลยนะครับมีทั้งหมดห้าเมนูนะครับให้เรากดมาที่เมนูที่สามนะครับคำว่า ได้รับเงินนะครับกดเข้ามาแล้วนะครับก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับสำหรับผู้สมัครใหม่นะเลื่อนลงมาตรงหัวข้อเลยนะครับคำว่าผู้ใช้งานใหม่นะครับนี่ครับผู้ใช้งานใหม่ด้านบนตรงนี้เขียนบอกชัดเจนนะน่าจะมองเห็นนะครับต่อไปนะครับให้เรากดมาที่ป้อนรหัสการเชิญตรงนี้รับ สองหมื่น เหรียญทองสำหรับผู้ใช้งานใหม่นะครับส่วนคนเก่าที่ยังไม่ได้ใส่รหัสโค้ดในการรับคะแนนก็สามารถกรอกได้เหมือนกันนะครับใส่รหัสคำเชิญของเพื่อนได้เลยถ้าเรามีรหัสโค้ดของเพื่อนก็เอามากรอกลงในช่องนี้ในการรับคะแนนเพิ่มเติมได้จะใส่ของใครก็ได้ของผมก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ตามความสะดวกความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยอันนี้ไม่ได้บังคับนะครับต่อมานะครับผมจะให้ดูประวัติการถอนเงินเป็นอันดับแรกเพราะว่าผมได้ทำคลิปการถอนเงินไปก่อนหน้านี้นะครับการจ่ายเงินเนี่ยก็ตามที่เขากำหนด หนึ่งถึงเจ็ด วันไม่เกินเจ็ดวันเงินถึงจะเข้านะกดที่เมนูที่สองนะครับแล้วก็กดไปที่การถอนเงินตรงนี้จากนั้นนะครับผมมันก็จะมีคำว่าบันทึกนะครับที่อยู่ด้านบนขวามือตรงนี้เลยการถอนเงินเนี่ยมันถอนได้ทั้งหมดตามนี้เลยนะครับแปดสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ สี่ร้อยแล้วก็แปดร้อยนะซึ่งผมได้ทำการถอนไปที่หนึ่งร้อยหกสิบ บาทถามว่าทำไมไม่ได้หนึ่งร้อยหกสิบ บาทได้มาที่หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาทการถอนเงินเนี่ยมันมีการหักค่าธรรมเนียมในการถอนตามคำอธิบายตรงนี้นะครับมันจะได้ไม่มันไม่ได้เงินเต็มนะมันจะหักค่าธรรมเนียมเราไปนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตัวนี้ก็เป็นยอดที่ผมถอนไปล่าสุดนะครับผมหนึ่งร้อยหกสิบในวันที่การถอนเนี่ยถอนไปวันที่สามเดือนเก้าได้รับเงินวันที่ห้าก็สองวันเงินเข้านะครับก็ถอนไปสองครั้งเนาะสำหรับแอปนี้นะครับผมก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับนี่คือบันทึกการถอนเงินล่าสุดนะครับใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูเมนูที่หนึ่งนะครับเป็นการดูข่าวอ่านข่าวเนาะกดเข้ามาคะแนนที่เราจะได้รับจากการอ่านข่าวดูตรงนี้เลยนะครับเราทำการเลื่อนอ่านข่าวนะครับให้มันขึ้นคำว่ากดรับนะพอมันขึ้นแล้วเนี่ยเราค่อยกดรับในส่วนของคะแนนเหรียญทองของเรานะครับผมง่ายๆแค่นี้ในส่วนของการอ่านข่าวนะครับเราไม่ต้องอ่านก็ได้นะเพียงแค่เราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับให้มันได้รับคะแนนแค่นี้เลยนะครับง่ายๆไม่ยากกดรับได้เลยนะนะครับมันจะขึ้นคำว่ากดรับนะกดรับปุ๊บนะครับมันก็จะขึ้นคะแนนแบบนี้ถ้ามีแผ่นเสียงในส่วนของการลุ้นโชคนะครับคุณนะครับแล้วก็กดนะครับท้าทายได้เลยแต่ว่าการกดเนี่ยมันจะเป็นการดูโฆษณาวิดีโอนะครับอันนี้ผมยังไม่กดแล้วกันเนาะเอาแค่นี้พอนะครับหนึ่งร้อยสิบสามกดยืนยันย้อนกลับมาเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นการดูคลิปวิดีโอสำหรับคลิปวิดีโอเนี่ยก็จะเป็นคลิปทั่วไปที่เล่นเหมือนกับ TikTok นะครับเราสามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ได้เหมือนใน TikTok เลยและเรายังสามารถกดอัปโหลดคลิปวิดีโอของเราลงในแอปนี้ได้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอเนี่ยเราจะเอาจากไหนมาลงก็ได้ถ่ายเองก็ได้ดูจาก TikTok ดูจาก YouTube ดูจาก Facebook หรือว่าช่องทางไหนมาลงก็สามารถลงได้เหมือนกันและเราจะมีคะแนนอย่างไรนะครับคือตรงนี้นะครับเหรียญทองแล้วก็กล่องของขวัญนะครับแล้วก็กระเป๋าตรงนี้เราสามารถทำภารกิจในการรับคะแนนได้เลยในส่วนของเมนูที่สามนะครับก็จะมียอดเงินของเรานะครับการถอนเงินการเช็คอินนะครับเราสามารถกดเช็คอินในการรับคะแนนได้และก็ยังมีการทำภารกิจต่างๆตรงหน้านี้นะครับในการรับคะแนนเพิ่มเติมได้เลยถือว่ามีหลายช่องทางในการทำคะแนนนะครับเมนูที่สี่นะครับก็จะเป็นในส่วนของการเชิญชวนหรือว่าการแนะนำเพื่อนทุกคนสามารถทำการแนะนำเพื่อนได้เลยนะครับทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนได้เลยนะครับ เมนูที่ห้านะครับก็จะเป็นในส่วนของหน้า Account หรือว่าบัญชีของเรานั่นเองนะครับก็จะเป็นชื่อโปรไฟล์ยอดรายได้รหัสโค้ดแล้วก็คลิปวิดีโอที่เราอัปโหลดลงไปมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับว่ามีผู้ติดตามเท่าไหร่เรากำลังติดตามใครบ้างเหมือนกับในบัญชี TikTok เลยนะทุกคนสรุปให้นะครับแอปนี้ยังจ่ายปกติเหมือนเดิมใครที่ยังเล่นอยู่ก็ยังเล่นแล้วก็ทำเงินได้ส่วนใครที่สนใจอยากจะลองเล่นดูก็พิมพ์ชื่อดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องเล่นเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ